อันนี้ฟังได้ทั้งพระทั้งโยมนะเออ เจริญสุขสวัสดีตอนเอ้ยวันพระ วันนี้ก็ไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แต่อาจจะพูดให้ความรู้นิดนึง กับการใช้ชีวิตการทำวิดีโออะไรเงี้ยเออ การทำวิดีโอการทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเหมือนอาตมากำลังอัดกำลังทำนะ มันต้องทำด้วยใจทำด้วยความรักทำ ด้วยความที่เราไม่ได้ตั้งใจอย่าไปตั้งใจ มันมาก เออ ไอไอคำคำเนี้ยเลิกคิดไปก่อนคำว่า จะทำเพื่อหาเงิน อันนี้ตัดทิ้งไปก่อนเลยถ้าเรามีคำคำนี้อยู่ในใจจบ มึงตั้งใจมากเกินไปมันจะทำให้มึงเหนื่อยมึงทำได้ไม่ได้นานหรอก ไม่ถึงปีมึงก็ล้มเลิกที่เขาเรียกว่าหมดไฟอะนะ ถ้าเราตั้งใจมากแค่ไหนมันมันยิ่งเหนื่อยมากแค่นั้นมึงตั้งใจตัดตรงตัดต่อตั้งใจตัดต่อแต่ละทีแต่ละคลิปเนี่ยมันใช้เวลานานนะ ควรจะเอาอันนี้ลงล็อกลงเป๊ะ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  กูทำเป็นหมดแล้ว สังเกตไหมวิดีโอของอาตมาแต่ละวิดีโอกูพูดอย่างเดียว กูไม่ต้องตัดต่ออะไรเลย เพราะว่ากูเบื่อ กูเป็นหมดแล้วตัดตรงตัดต่อนะกูยิ่งกว่ามืออาชีพอีกมุมกล้องยังไงต้องแพนกล้องไปแบบไหนต้องตัดช่วงนี้ช่วงนี้ควร ไฮไลท์ขึ้นช่วงนี้ควรเอาอันนั้นอันนี้กูได้หมด อืม แต่กูไม่ทำ กูเคยทำอยู่คลิปใหม่ๆอ่ะลองไปดูดิมันจะมีคลิปที่ตั้งใจทำ ใส่เสียงนั่นเสียงนี่เอฟเฟกต์โน่นนี่นั่น ควรนี้ต้องเป็นภาพแบบนั้นแบบนี้ มันทำให้เราเหนื่อยตัดคลิปทั้งวันน่ะมึงคิดดูดิ เพราะฉะนั้นกูเลยทำแบบว่ากูรักในการที่กูจะมาเทศนาธรรม เพื่ออยากจะให้ พุทธศาสนิกชนเนี่ย คนที่พอจะมีปัญญาบ้าง ได้ฉลาดกัน เออ กูคิดแค่นี้กูไม่ได้มาคิดว่าจะมาเอาเงินมาสร้างมาอะไร กูอยากทำคือกูอยากทำกูก็ทำกูไม่อยากทำกูก็ไม่ทำ กูไม่ได้ว่าจะมาตั้งกฎเกณฑ์ตั้ง กรอบอะไรกับชีวิตว่าวันหนึ่งต้องได้กี่คลิปวันนี้ต้องได้กี่คลิปลงคลิปแค่ไหนวันนั้นลงรูปลง ตัวหนังสือลงนั่นลงนี่เฮ้ยถ้ามึงคิดอย่างนี้มึงไปตีกรอบให้ชีวิตมากเกินไปมันจะทำให้มึงเหนื่อย นะและมันจะทำให้มึงหมดไฟ เออบางคนก็แล้วแต่นะบางคนเขาตั้งเป้าหมายในชีวิตเพราะกูไม่มีกูไม่ได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตกูคิดแค่ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกูไม่ได้ตั้งเป้าหมายกูไม่มีเป้าหมาย และกูก็มีความสุขด้วย เออในเมื่อไม่มีเป้าหมายไม่มีอะไรแล้ว ไม่ในเมื่อมันว่างเปล่า มันก็ทำให้เราเกิดความสุขรู้จักตัวตนของเราจริงๆแค่นี้เอง มึงอย่าไปตั้งตีกรอบ บางคนพยายามหนีออกจากกรอบยังจะ ตีกรอบให้ตัวเองอีก กูหนีพยายามหนีมาออกจากกรอบตลอดกูไม่อยู่ในกรอบใครทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นกูเลยไม่ตีกรอบให้กับตัวเอง กูอยากจะทำอะไรกูก็ทำกูไม่อยากทำอะไรกูก็ไม่ทำและไม่มีใครมาบังคับไม่มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์กูได้ด้วย เออ กูทำเพราะกูมีความสุขถ้ากูทำแล้วกูไม่มีความสุขกูไม่ทำนี่ มันก็เลยทำให้กู กูอยากอัดคลิปกูก็อัดกูอยากพูดอะไรกูก็พูดและผู้ติดตามกูก็ บางบางบางช่องบางกลุ่มนะผู้ติดตามกูก็เยอะกว่าไอ้ช่องที่มันตั้งใจที่จะไปทำอะไรอีก สองประเด็นที่สองคือ อุปกรณ์ต่างๆไม่ต้องเน้นมันราคาดีราคาแพงเวอร์วังอลังการไม่ต้อง ทุกวันนี้ขอให้ เนื้อหาสาระเรามีความรู้มีประสิทธิภาพมันก็โอเคแล้ว มึงไม่ต้องไปมีหรอกเอากิ๊บเอาอะไรมาติดเป็น เป็นไมค์ <laughs> ไวเลสอะไรเงี้ยเป็นไมค์เป็น กล้องต้องดีนะไมค์ต้องดีเสียงต้องดี การตัดต่อต้องเป๊ะต้องดีเป็นมืออาชีพ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ขนาดนั้นหรอก มึงทำดีแค่ไหน บางคนก็ไม่ดูสาระมึงไม่ได้ก็ไม่มีใครดูกูเหมือนกันแหละเปิดคลิปมาแล้วกูเห็นไฮไลท์ขึ้นก่อนเนี่ยกูไม่ดู กูไม่อยากดูกูอยากดูแค่สาระเลยเข้าสาระไปเลย เข้าเนื้อหาไปเลยไม่ต้องลำมากภาษาบ้านๆเนี่ยไม่ต้องไปลำมากเอาเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำ มึงไปยิงไฮไลท์กูดูไฮไลท์หมดแล้วกูจะไปดูคลิปมึงทำไมอ่ะมึงมึงยิงไฮไลท์มาหมดแล้วอ่ะ ยิง teaser ยิงไฮไลท์มาหมดแล้วมึงเฉลยมาหมดแล้วว่ามึงไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้กูจะไปดูคลิปมึงทำไมคลิปมันยาวๆด้วยนะบางทีนะ เออเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นหรอกไฮไลท์นะ บางคนเขาก็ชอบแต่กูกูไม่ชอบกูพูดในฐานะคนดู นะ ยิงไฮไลท์มาปุ๊บนี่กูปัดหนีเลยไร้สาระ เสียเวลาด้วยไฮไลท์น่ะ ไอตัวมีไฮไฮไลท์ขึ้นก่อนนะนะ เออ เนี่ยเถาวัลย์พันซ้าย อืม กูมาพูดให้ฟังวันนี้ เออเพราะฉะนั้นแล้ว ทำคลิปอะไรก็ได้เอาเนื้อเนื้อเน้นเน้นเนื้อเนื้อ ไม่จำเป็นต้องไปกล้องสวยหรูอะไรหรอก ขนาดกูพูดกูไม่ได้ลงทุนหาอะไรเลยกูบ่นบ่นไปแต่ละวันแต่ละวันก็ยังมีคนติดตามกู เอาให้มันเกิดประโยชน์ให้มันเกิดความรู้อ่ะมันโอเคแหละโยมนะ ทั้งพระเหมือนกัน พระนี่ก็สวดมงสวดมนต์ก็ไม่ต้องไปสวดให้โยมดูหรอกเข้าบงเข้าโบสถ์ลงอุโบสถ ก็ไม่ต้องไปสุไม่ต้องไปถ่ายให้โยมดู รับกิจนิมงนิมนต์ก็ไม่ต้องไปถ่ายให้โยมดู ไปโรงเรียนปริยัติธรรมไปประชุมงานคณะสงฆ์ก็ไม่ต้องไปถ่ายให้โยมดูโยมเขาไม่อยากดูมันน่าเบื่อ เออทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์กับโยมอ่ะ เคยพูดไปหลายครั้งแล้ว เออ โยมเขาอยากจะดูเรื่องไหนที่เขา ไม่รู้ในพระพุทธศาสนาน่ะลองคิดเอาดิ ว่าเรื่องไหนที่มันควรรู้แต่โยมไม่รู้มึงก็ทำเรื่องนั้นไป เออ โยมก็เหมือนกัน เราไม่ต้องแสวงหาออกมาทำคลิปเต็มตัวลาออกจากงานมาทำคลิปแบบว่าลงมือทำเป็นจริงเป็นจังถ้ามึงเป็นจริงเป็นจังมากเกินไปมันจะทำให้มึงเหนื่อย แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันดีจริงจังกับชีวิตชีวิตมีเป้าหมายนะมันดี แต่ชีวิตมึงมันจะเหนื่อยเกินไปกูบอก แล้วมันจะหมดไฟเร็ว เออไม่เห็นเลยยูทูบบงทูบเบอร์หลายคน มันออกมา เลิกทำ YouTube ไปแล้วก็ตั้งหลายราย เพราะว่ามันมันจำเจอ่ะ มันมันหมดไฟเขาเรียกหมดไฟ มันจะอะไรก็เดิมๆอ่ะ เงินทองที่ได้มามันก็มีแล้ว เออ เออ เดือนนี้ได้เงินเท่านี้เดือนหน้าได้น้อยกว่าเดือนนี้อีกก็ทำให้เราหมดกำลังใจไปอีก อะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนกับการมันเหมือนกับแข่งขันกับชีวิตตัวเองแข่งขันกับตัวเอง <laughs> ตลอดเวลา นั่นก็เลยทำให้เราหมดไฟก็ทำให้เราเหนื่อยมากเกินไปตัวนี้ก็ มาให้ข้อคิดเพราะฉะนั้นแล้วสรุปเลยก็คือ ช่างแม่งเถอะอะไรก็ ปล่อยมันไปอะไรทำอะไรแล้วมันมีความสุขก็ทำทำไม่มีความสุขก็ไม่ต้องไปทำมัน อืม เออ แค่นั้นแหละ อย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากเลยเพราะเราหนีกรรมไม่พ้นกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมมันเป็นยังไงมันถึงเวลามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนั้น ตามกรรมที่เองทำไว้สุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร